เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยพี่ชายของข้าก่อเรื่องไปซะทุกที่เลยหรือไงกันน่ะ เออเออ อืม บ้าบ้าชะมัดถ้าข้าสอดมือเข้าไปยุ่งข้ามีหวังได้ตายแน่ๆแต่ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามเฮ้ย ข้าเห็นว่าเจ้าสบายดีและมีชีวิตอยู่ ข้าสงสัยเหลือเกินว่าในอนาคต เจ้าจะเป็นได้ขนาดไหนกันแน่นะ เออเออ เออขอโทษนะคือ เออเอออะไรกันล่ะวันนั้นเออ เออฮะ หรือว่าบางทีท่านน่าจะเป็นกบยาชางพิกยองฮุนใช่หรือไม่ ขณะนี้มีสายตามากมายกำลังจับจ้องมาที่พวกเราอยู่ ดังนั้นเราหยุดพูดกันก่อนเถอะนะ อ๋ออ๋อได้สิข้าอยากจะเอ่ยคำขอบคุณสำหรับท่านนะขอรับ ที่ท่านช่วยชีวิตข้าเอาไว้ เรื่องนั้นน่ะมันเรื่องเล็กน้อย ตอนนี้ตัวข้าขอตัวลาเลยนะ อ๋ออ๋อ อะไรกันวะน่ะหมอนั่นทำตัวสนิทสนมกับกยองฮุนมันเป็นใครหมายความว่ายังไงที่ว่าสนิทสนมนะฮะตัวเขาก็แค่อาจจะถูกเตือนไม่ให้เข้าไปที่หอนางโลมนั่นก็ได้ใครจะไปรู้กันล่ะ เออเออแค่นั้นจริงๆหรือ นี่ตัวข้ากังวลมากเกินไปหรือนี่ หน่อยแต่ว่าพี่ชายของข้ามาทำอะไรที่นี่กันแน่นะ ไอ้เจ้าพี่ชายงี่เง่าของข้ากล้าดียังไงถึงได้มาถึงตาใส่ข้าแบบนี้นะฮะ หน่อย ที่รบกวนท่านพ่อกับท่านแม่มาตลอดนี่ก็ยังไม่พอหรือแล้วยังมาควงนางโลพวกนี้อีกหน่อยนะหน่อยเจ้าน้องบ้าเฮ้ยเฮ้ยได้ยินนะเว้ยนี่ข้าน่ะคิดเหมือนกับว่าข้าเป็นคนโง่มาทั้งปีแต่ว่าเขากลับทำเหมือนกับไม่รู้จักข้าเนี่ยนะหน่อย อืม ชิไอ้น้องงี่เง่า ในเวลาต่อมานั้น ไอ้เจ้าน้องงี่เง่าซองอูคังเอ้ยข้าน่ะอยากจะมาเจอเจ้ามากเลยนะ เขาน่ะไม่กล้าจะบอกใครว่าข้าน่ะคือพี่ชายของเขาหรือไงกันเล่าข้าว่าเพราะว่าข้าน่ะเคยข้าเคย เออยอมรับนะว่าข้าน่ะมันอ่อนแอและโง่มากจริงๆในตอนนั้นน่ะ เย้ย ยังไงก็เถอะมันควรจะมีความหมายสำหรับเขาบ้างสิพวกเราน่ะไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วนะอย่างน้อยเขาน่าจะแสดงอาการให้รู้บ้างถึงแม้ว่าจะไม่พูดอะไรก็เถอะเอ้ยไม่รู้ด้วยแล้วข้านอนดีกว่า เอ้ย โถ่ยนอนไม่หลับว่ะ นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมานอนอยู่นะข้าน่ะควรจะกลายเป็นพี่ชายที่อูคังมันภูมิใจสิ หงยอึ๊บ เอาละวางความเกียจคร้านที่จะพักลงก่อนก็แล้วกันโอ้ย คิดถึงแต่สิ่งดีๆวันนี้ข้าได้พบเจอกับบุคคลที่เคยช่วยชีวิตของข้าเอาไว้ผู้ซึ่งเป็นที่จับตามองของคนในโกยางพยองนี่ยิ่งกว่านั้น ตัวเขายังจำข้าได้ว่าข้าน่ะเป็นใครอีกด้วย เขาต้องกลายเป็นคนที่ดีกว่านี้ให้ได้ ข้าน่ะไม่ได้ปัญญาอ่อนอีกต่อไปแล้วนะไฟ แต่ว่าสิ่งที่ข้ารู้ในตอนนี้มีเพียงแค่การโคจรพลังภายในรูปแบบการต่อสู้ด้วยดาบและพื้นฐานการก้าวเท้าเท่านั้นมันคงจะดีกว่าถ้าข้านักศึกษาในเรื่องจางบีบและซินบีบ มันจะเป็นยังไงนะถ้าว่าข้าน่ะใช้วิชากระบี่สวรรค์ปัตภีในการสร้างกระบวนท่าแบบใหม่ขึ้นมา ข้าสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหวของลมที่แข็งแกร่งและง่ายสำหรับจางบีบ จึงได้ใช้ฝ่ามือและมือมันจะเป็นอย่างไรกันนะถ้าหากว่าข้าน่ะสร้างลมที่แข็งแกร่งด้วยจางบีบขึ้นมา ข้าจะเรียกมันว่าฝ่ามือวายุ มันเป็นชื่อที่เท่สุดๆไปเลยยา และมันก็น่าจะเหมือนกับหาฝนถามว่าข้าน่ะใช้วิชาทะลวงใช่หรือเปล่ากันนะ ไม่หรอกมันน่าจะเป็นไปได้มากกว่าด้วยการกระโดด ถ้าอย่างนั้นข้าจะสร้างการเคลื่อนไหวที่เหมือนกับหาฝนขึ้นมาอาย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 า ซออูมุนได้ใช้จางบีบในสุดยอดคำแนะนำวรยุทธ์สร้างฝ่ามือวายุขึ้นมาในหัวของเขา ตลอดเวลาหลายปีที่เขานั้นจ้องมองภาพวาดมันได้ทิ้งผลกระทบที่ทำให้เขาสามารถจะฝึกฝนวรยุทธ์ในหัวของเขาออกมาได้ แม้ว่าเขาจะใช้เวลาทั้งคืนในการสร้างและจดจำการเคลื่อนไหวภายในหัวของเขาเขาก็ไม่สามารถจะควบคุมมันได้จนเข้าสู่วันใหม่ โอ้ยเลยเข้ามาเลยเข้ามาใกล้เริ่มแล้วนะจ๊ะใกล้เริ่มแล้วให้ตื่นเต้นจังเลยอยากดูแล้วสินั่นสิเนอะ มันเป็นวันที่ผู้คนนั้นเฝ้ารอวันนี้วันที่มีการต่อสู้ระหว่างจองหว่างและกวายาชางมี ไงนี่ตีตีด้วยตีด้วย อืมเออ เริ่มยังอ่ะยังไม่เริ่มหรอกโอ้ยยังไม่เริ่มอีกเหรอรอนานแล้วเนี่ย โอ้โห ในสุดวันนี้ก็มาถึงสักทีนะเนี่ย เออเออ เออ นี่ฮึ โอ้ย อืม พวกเราตกลงได้ไปสำเร็จงั้นสินะ ใช่แล้ว ข้าเคยพูดกับคนที่อยู่ในระดับที่สิบห้าเขายังปฏิเสธข้าเลย เออเออโชคไม่ดีเลย ถ้าเพียงแค่มีใครบางคนเท่านั้นที่รับการทำงานให้กับเราข้ามั่นใจว่าข้าสามารถทำให้ทุกคนดีขึ้นได้อย่างแน่นอน ตระกูลของเจ้าจะตกต่ำได้ถึงขนาดไหนกันแน่นะโถ่เว้ย นั่นมันกว่ายางช้างมีนี่นะโอ้ยมาแล้วเหรอนี่โอ้ยโอ้พวกเราน่ะเพิ่งเคยพบเห็นผ้าคลุมหลายทัศซอที่สร้างขึ้นมาจากเส้นไหมทัศซออายุหลายศตวรรษเลยนะเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าข้าน่ะจะได้เห็นวายาช้างมีด้วยตาทั้งสองข้างของข้าแบบนี้ส่วนข้าน่ะเห็นแค่ตาเดียวเพราะตาบอดข้างหนึ่งเฮ้ยไอ้นี่เล่นใหม่อีกละ ข้าน่ะยังตื่นเต้นอยู่เลยอ่ะสุดยอดเลยจองฮาวางยังไม่มาเลยนี่มาหรือยังอ่ะโอ้โห ช่างแข็งแกร่งจริงๆถึงแม้ว่าเขาจะยืนอยู่เฉยๆข้าสามารถสัมผัสได้ถึงพลังของเขาที่แผ่ออกมาได้เลย ก่อนที่หนึ่งชั่วโมงผ่านไปนั้น เยอะเหอนี่มันก็นานมากแล้วนะเนี่ยไอ้เจ้าเด็กอวดดี อ๋อในที่สุดจองฮวานก็มาถึงแล้วหรือนี่ ไม่อยากจะเชื่อเลยตัวเขาน่ะให้กยองฮุนรอเป็นชั่วโมงเชียวหรือนี้ แต่นี่เขาน่ะรักษาความเยาว์วัยของเขาไว้ได้เป็นอย่างไรกันตั้งร้อยปีเช่นนั้นเนี่ยอายุน่ะคงจะเป็นเรื่องที่เกินการคาดเดาเมื่อเขาข้ามขอบเขตของระดับสูงสุดไปแล้วละมั้งนะ ชายพเนจรไร้นามยัยไม่ใช่จองฮวาน แม้จะอยู่ในสถานการณ์หน้าสิวหน้าขวานเช่นนี้เขายังไม่จริงจังเลย โอ้เจ้าเองก็อยู่ที่นี่ด้วยหรือนี่เจ้าหนู นี่ก็คือโอกาสที่หายากเจ้าน่ะต้องจับตาดูให้ดีๆนะ เอ๊ะฮะ สิ่งที่สำคัญที่เจ้าน่ะต้องจับตามองนั่นก็คือระยะห่างและลมหายใจ เอ๊ะนี่ข้าได้ยินเสียงของจองฮวานในหัวของข้าหรือนี่ ตัวข้าพยายามจะเข้าไปประชิดตัวในขณะที่กยองฮุนพยายามเอาชนะข้าด้วยการดับลมหายใจของข้าขณะที่ข้าน่ะจะรักษาระยะห่างเอาไว้ ถ้าเจ้าจับตาดูการต่อสู้ของพวกเราอย่างใกล้ชิดมันจะช่วยให้เจ้าน่ะเข้าใจได้อย่างง่ายดายมากขึ้น โอ้โหข้าเข้าใจแล้วขอบคุณท่านมากเลยนะไร้นามเออหมายถึงจองฮวาน เอาละเอาละเจ้าน่ะพร้อมจะรับมือข้าหรือยังกันแล้วไอ้เจ้ามือใหม่อวดดีเอ้ย อืม และในตอนนี้การต่อสู้ระหว่างสองตำนานนั้นกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว